สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็สบายดีแม่นบ่ค่ะอันเฮามีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่เด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะมาผู้เรามีเวลาก็มากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะกาแฟมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะบรรยากาศข้างนอกมันเป็นสีเทาๆเด้อจ้ะเด้อหมอกลงค่ะ <laughs> มา กาแฟดำกาแฟดำหอมๆเนาะค่ะเนาะชื่นใจเด้อจ้าหมอกลงก็ขาวไปหมดละค่ะเป็นสีม่นๆซะบ่มีแดดนะคะบ่มีแดดเห็นกรมอุตุบอกว่าสิเป็นนั้นอาทิตย์หน้าพุ่นล่ะค่ะอาทิตย์หน้าจังน่ะมีแดดลงจักหน่อยเพิ่นบอกแดดน่ะออกจักหน่อยแต่ว่าช่วงนี้มันก็เป็นอากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นเมืองในหมอกเด้อค่ะเออเบิ่งฟังเสียงพี่นกกันพี่นกร้องเพลงข้างนอกนกแก้วก็หลายหลายเด้อค่ะนกแก้วอยู่อันนำกอไม้นี่ค่ะเพียบมื้อเช้านี้ก็เต็มมากินอันกินถั่วอันถั่วแห้งเนี่ยค่ะถั่วที่เพิ่นนั้นเพื่อนบ้านเพิ่นเอาถั่วแห้งมาห้อยไว้เบิ่งมาเป็นนั้นเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะเอ้ยก็เบิ่งมื้อเช้าแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ถ่ายลงกับช่วงหลังๆนี่ถ่ายลงแล้วโดนนั้นแห้ง <laughs> โดนแห้งเนาะค่ะเนาะโดนแห้งตอนหลายเทื่อก็เลยบ่ได้ลงบ่ได้บ่ได้ถ่ายเพิ่นลงก็งามตาดีเด้อค่ะนกแก้วสีเหลืองๆสีเหลืองสีเหลืองเขียวนะคะก็เฮอสดชื่นอันงอยนำกอไม้อันกิ่งกิ่งต้นไม้ที่ว่ามันบ่มีเบอร์เนาะค่ะเนาะมันก็เลยอันเฮอบรรยากาศอีกแบบนึงว่างั้นเถอะเสียงมันก็เจี๊ยวเจ้าเด้อค่ะอันนกแก้วก็เจี๊ยวเจ้าโอ้ยอันจับมองหันเสือมองนี้เนาะค่ะเนาะนกตัวอื่นก็จับบ่ได้ค่ะเข้าบ่ได้ <laughs> ต้องรอให้เพิ่นไปซะก่อนจังได้มาจังได้มาจับอันอันถั่วแห้งเพราะว่าเพิ่นโตใหญ่เนาะค่ะเนาะนกแก้วเพิ่นก็โตใหญ่เด้อค่ะนกตัวอื่นมันโตอันบ่ใหญ่ว่างั้นเถอะไปเข้าไปเพิ่นก็มีการเว้ากันเจี๊ยวเจ้าคือคุยกันก็บินออกเลยค่ะนกเอ้ยมาสังเกตว่าโอ้แสดงว่าอัน มันเป็นแบบเลยค่ะคือการอันการบอกว่าเออเธออย่ามาอย่ามาสินี่นะคะเวลาบ่มีนกแก้วก็จังพากันมาค่ะนกตัวน้อยๆอย่างก็ได้เอ้ยก็คิดเอ้ยตุ๊กตาเบิ่งก็เออมันเป็นวิถีอันวงจรเนาะค่ะเนาะของธรรมชาติว่างั้นเถอะปะอืมกินกาแฟเว้าเรื่องนกแก้วเนาะค่ะเนาะพี่นกแก้วว่างั้นเถอะปะแต่ก่อนนั้นถ่ายลงดีดีค่ะถ่ายลงกันคลิปเลยหันอันอันมาแล้วค่ะอันอีเมลอันคำเตือนมาแล้ว <laughs> ก็เลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ถ่ายแล้วค่ะก็คิดว่าเพิ่นงามตาก็บ่ถ่ายก็เลยปล่อยไปแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเฮาก็เบิ่งแบบอันแบบ enjoy ว่างั้นเถอะไปสบายๆอันเบิ่งอากาศค่ะอากาศอันมืดเลยค่ะนี่มืดเปิดไฟซื่อๆคำบ่เปิดไฟก็เป็นสลึมสลัวอยู่แล้วค่ะอยู่นำเนือเฮือนก็ได้อันนี้เปิดไฟแล้วก็ก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะมันเมืองหนาวเนาะค่ะบ่ได้จมเด้อค่ะเด้ออะไม่ได้จมค่ะแต่ว่าเล่าสู่กันฟังมันก็คือกันเนาะค่ะเนาะก็มีเพื่อนบางคนมันบอกว่าเอ้ยตุ๊กตาเล่าสู่กันฟังก็คือว่าจมมันบอก <laughs> เอ้ยขึ้นยักหัวอยู่ค่ะเอ้ยก็เลยขอบคุณบ้านหลายๆเพิ่นบอกว่าเอ้ยเอ้ยเขียนว่าเสนอตุ๊กตาบอกมาดื่มกาแฟอันเล่าสู่กันฟังสินะคะเล่าเรื่องเพิ่นก็เลยเขียนมาเป็นเล่นๆเนาะค่ะเพิ่นก็น่ารักเพราะว่าเล่าสู่กันฟังก็คือจมไม่กันฟังมันบอก <laughs> ก็คือยักหัวก็แม่นความมันนี่เลยนะคะจมเมื่อฟังเนาะค่ะเนาะเล่าสู่กันฟังก็จมเมื่อฟังสินะคะกะม่วนค่ะมาเป็นคลิปกินกาแฟค่ะบ่ต้องไปตะเลยเยอะเนาะค่ะเนาะง่ายๆสบายถ้าว่าอันอยากมากินกาแฟกับเอ้ยก็แวะมาค่ะแวะเข้ามาก็นั่งคุยกันได้เห็นหน้ากันได้เห็นเสียงกันเนาะค่ะเนาะถ้าว่าผู้เลอบ่มีเวลาก็ไปอันเยี่ยมบ้านอื่นค่ะเพราะว่าต้องลางคนมันก็ทำเวลาเนาะค่ะเนาะทำเวลาเอาวันเอาเวลาเนาะค่ะเนาะเอาเวลาเอาอันเพื่อนใหม่ว่างั้นเถอะปะมันก็เป็นวิถีชีวิตกับเอาเต็มที่ค่ะเอาตามที่เราทำและที่เราชอบทำเนาะค่ะเนาะแล้วที่เราต้องการทำว่างั้นเถอะปะแต่ถ้าผู้เหลือเข้ามาอันแวะกินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันก็เอ้ยก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณขอบคุณนะคะเพราะว่าเจ้าน้อยมันก็เพราะว่าเฮาอยู่นำกันมาหึงเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนบางคนก็เป็นมา ห้าหก ปีแล้วเด้อค่ะเราเข้าไปพันทักโตโตทักพันมันบอกค่ะก็ยาวนานเนาะค่ะเนาะบางทีก็บ่ได้ไปทักกันก็เป็นช่วงๆก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอันหมู่เฮามันเยอะขึ้นก็ทักกันบ่ทั่วก็มีค่ะแต่ว่ามันก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆล่ะค่ะบ่บ่มีเพิ่นลืมเพิ่นดอกค่ะเอ้ยตุ๊กตาว่านี่คนอันหมู่รุ่นเก่ามันก็เด้งขึ้นมาเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาก็จิ้มเข้าไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะหมู่รุ่นใหม่มันก็เด้งขึ้นมาถ้ามีเวลาก็เข้าไปทักทายกันค่ะก็เป็นรู้จักกันมันบ่ค่ะมันก็เป็นวิถีชีวิตค่ะอันเอ้ยว่ามันก็ดีคือกัน แต่ว่าถ้าหนาวเพิ่นไปเบิ่งแต่คนเก่าตลอดมันก็บ่ได้ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะมันก็บ่มีเพื่อทำเนาะค่ะเพราะว่าเห็นสังเกตดูอันเบิ่งอันที่เอ้ยเข้าไปทักนี่ก็แต่ละคนก็ อันเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่เนาะค่ะเนาะก็กลุ่มเก่าก็บ่เคยลืมกันเด้อค่ะเพราะเราเป็นเพื่อนมากันยาวนานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ฮอดเหลือค่ะอีกบ่กี่มื้อก็น่ะปีใหม่แล้วเด้ค่ะ ไวไวเด้อค่ะเด้อคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็ปีใหม่เข้ามาก็ บ้านเราก็ หลังบริษัทมันก็หยุดพนักงานกลับบ้านแม่นบ่ค่ะกลับบ้านไปฉลองปีใหม่กันเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่กับครอบครัวไปเยี่ยมครอบครัวแม่นบ่ค่ะถ้าทำงานมาเป็นปีแล้วก็ หยุดหยุดกันแล้วก็ไปสังสรรค์เนาะค่ะเนาะลางคนก็ อัน ครอบครัวหยุดเนาะค่ะเนาะบ่ได้ทำงานลูกเต้าหยุดปีใหม่ก็พากันไปหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยว่างั้นเถอะปะก็ม่วนค่ะมันเป็นวิถีอันชีวิตเนาะค่ะเนาะ ถ้าทำได้ก็ทำค่ะ เฮ้ย Tutaphafan ก็ อัน มีความสุขค่ะได้ทำคลิปได้ได้พ้อเพื่อนเนาะค่ะได้เจอเพื่อนทั้งกลุ่มใหม่กลุ่มเก่าเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันไปทักกันแด่บ่ทักกันแด่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันมายาวนานเนาะค่ะเนาะก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ว่ามัน เป็นเพื่อนกันมาตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะอัน พยุงกันไปช่วยกันไปเนาะค่ะเนาะถ้าทำได้ถ้าทำบ่ได้ก็ ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ค่ะถ้าเข้าไปทักกันได้ก็เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปทักกันก็เฮ้อมีแต่ความสิ่งดีๆหากันเด้อค่ะ บ่แม่นเข้าไปทักหากันแล้วก็เว้าแต่สิ่งบ่ดีก็บ่คักเนาะค่ะเนาะสำหรับความรู้สึกของเอยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันก็พอหมดล่ะค่ะเพราะว่ามันก็คนเฮาก็มัน พันว่าศิลปะเฮานานาจิตตังเนาะค่ะเนาะอันหลายพ่อพันแม่ว่างั้นเถอะปะแล้วแต่แนวความคิด แต่ว่าถ้าเฮาเป็น แบบธรรมดาอันอยู่แบบสบายๆทักกันสบายๆก็ มันก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเข้าไปทักกันห้ำหั่นกันก็ ก็บ่ม่วนเนาะค่ะเนาะก็อันนี้ก็เว้าความจริงเด้อค่ะถ้าไปมีแต่อันกัดกันกัดนิดกัดหน่อยก็บ่ม่วนเนาะค่ะเนาะก็บ่มีความสุขในการดูแม่นบ่ค่ะแต่ว่าถ้าเขาไปหาทักกันแล้วก็ อันเบิ่งกันแบบ อันธรรมดาเนาะค่ะเนาะอันถ้าชอบก็ชอบถ้าบ่ชอบแล้วก็ เขียนตะเลอไปนิดๆหน่อยๆบ่แม่นว่าไปตั้งอัน ลางคนเอ้ยเข้าไปเบิ่งว่าโอ้ยอันใส่อีตวนผู้ทำเนาะค่ะเนาะแล้วว่าอีตวนผู้เบิ่งก็คือกันค่ะ <laughs> จักไหนอีตวนเพิ่น ก็ทั้งคู่ล่ะค่ะลางคนเข้าไปก็มีหมดค่ะตีสารพัดตีเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเบิ่งอ้าวเพียลางคนว่ากันเพียมันทำคลิปออกมาได้เนาะค่ะเนาะโอ้ย ยาวนานว่างั้นเถอะปะใช้เวลาตัดต่อ หรือไม่ก็หาอุปกรณ์มาทำก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะลางคนมันตีอย่างเดียวค่ะลางคนก็ชมแล้วก็ม่วนเฮอกำลังใจเนาะค่ะเนาะเฮอกำลังใจซึ่งกันและกัน เอ่ยว่าเฮอกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วค่ะดีก่อนดีก่อนไปห้ามหันห้ามหันกันแม่นบ่ค่ะ อ่ะ อันนี้แห้งเว้าเด้อค่ะเด้อมันน่ะเก้อปีใหม่แล้ว แต่บ่ว่าน่ะเกิดแต่เหลือขึ้นก็คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีค่ะ มีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอันแฮปปี้นำตัวเองกับครอบครัวนำหน้าที่การงานแม่นบ่ค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสุขภาพแข็งแรงนี่อันดับหนึ่งเลยถ้าสุขภาพไม่ดีก็ เอ๊ะตะเหลือยากค่ะ ถ้าสุขภาพบ่ดีก็เงินกองเป็นภูเขาก็ ช่วยตึบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าสุขภาพดีพออยู่พอกินก็มีความสุขค่ะ คิดแบบนี้เด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตา มีความสุขกับตัวเองกับครอบครัวเนาะค่ะเราก็ วิถีชีวิตว่างั้นเถอะปะ อะ จักละเว้าเตอฟังเอ้ยตุ๊กตาลางคนก็ฟังเข้าใจอยู่บ่ค่ะภาษาญ้อ <laughs> อะนับเก้อปีใหม่แล้วเอ้ยก็มีแต่เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อผู้เหลืออันซื้อหวยก็ถูกหวยค่ะผู้เหลือค้าขายก็ขายหมดเนาะค่ะเนาะเออได้กำไรว่างั้นเถอะปะผู้เหลืออัน ทำงานก็หน้าที่การงานขยายขึ้นแม่นบ่ค่ะผู้เหลือยังบ่ได้งานก็เฮอได้งานไวๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็เฮอมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ กันน่ะบอกเอ้ยกันน่ะบอกก่อนล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อว่าอันสวัสดีปีใหม่ เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางทีก็ ปีใหม่แล้วมันก็ หลายเนาะค่ะเนาะเอ๊ะทันเอ็นี่แล้วเพิ่นยุ่งแบบนั้นแบบนี้สิเนี่ยค่ะก็มีแต่บอกว่าสวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้านะคะเด้อเฮอมีแต่ความสุขความสดชื่น ทุกคนทุกบ้านเลยค่ะแล้วก็พ้อกันนั้น คลิปหน้าค่ะ เออ Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่ว่า เป็นเพื่อนมากันยาวนานเนาะค่ะเนาะตลอดเวลาที่ทำคลิปมาก็มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะเด้อแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ